สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องได้ยื่นคำร้องฝากขังผู้ต้องหานายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือว่าไผ่ดาวดินอายุสามสิบปีนายทวีเที่ยงวิเศษอายุสามสิบห้าปีนายทรงพลสนธิรักษ์อายุยี่สิบสองปี ครั้งแรกทางไกลผ่านจอภาพเป็นเวลาสิบสองวัน นับตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมถึงยี่สิบสิงหาคม โดยการกระทำของผู้ต้องหาที่หนึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสาม สองหนึ่งห้า วรรค แรก สองหนึ่งห้า วรรคสาม พรกฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาตราเก้าและสิบแปดและประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องห้ามชุมนุมทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดพรบควบคุมโรคติดต่อมาตราสิบแปดและพรบควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงมาตราสี่ส่วนกระทำของผู้ต้องหาที่สองและสามเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสามมาตราสองหนึ่งห้าวรรคแรกสองหนึ่งห้าวรรคสามพรกฉุกเฉินสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดมาตราเก้ามาตราสิบแปดและประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่องห้ามชุมนุมทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดและก็พรบควบคุมโรคติดต่อและมาตราสิบแปด โดยคำร้องระบุพฤติการสรุปว่า ไผ่ดาวดินผู้ต้องหาที่หนึ่งนั้นได้เป็นแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมพูดผ่านไมโครโฟนโจมตีการทำงานของนายกรัฐมนตรีและกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นขี้ข้าเผด็จการมีลักษณะก่อให้เกิดความวุ่นวายโดยผู้ต้องหาที่หนึ่งได้สั่งการให้ผู้ชุมนุมใช้สีแดงที่เตรียมมาสาดไปที่ป้ายสถานีตำรวจ สน.ทุ่งสองห้องเมื่อวันที่สามสิงหาคมตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีต่อเนื่องถึงช่วงเย็นเป็นเหตุให้สน.ทุ่งสองห้องได้รับความเสียหายต่อมาจากการสืบสวนทราบว่าได้ร่วมกับผู้ต้องหาที่สองและสามกระทำความผิดกรณีดังกล่าวจึงขออนุญาตศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด โดยการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นต้องสอบพยานอีกหกปากรอตรวจพิมพ์ลายนิ้วมือจึงขออำนาจศาลฝากขังโดยท้ายคำร้องระบุว่าหากผู้ต้องหาที่หนึ่งยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวพนักงานสอบสวนขอคัดค้านเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีหลายคดีประกอบกับพนักงานสอบสวนสน.ชนะสงครามทำหนังสือถึงพนักงานอัยการคดีอาญาเจ็ดเพื่อขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาที่หนึ่งหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเกรงว่า ผู้ต้องหาที่หนึ่งจะหลบหนีอีกทั้งผู้ต้องหากับพวกมีพฤติกรรมไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายโดยก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีในฐานร่วมกันพยายามข่มขืนใจเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติการอันไม่ชอบด้วยหน้าที่และข้อหาอื่นๆโดยเมื่อพนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้องฝากขังต่อ ศาลอาญาคดีทุจริตศาลได้อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีเงื่อนไขห้ามก่อความวุ่นวายในลักษณะเดียวกับที่ถูกกล่าวหาแต่ปรากฏว่าทันทีที่มีการปล่อยตัวกลับหาได้เคารพต่อเงื่อนไขการปล่อยตัวไม่ นัดรวมตัวกันที่สน.ทุ่งสองห้องก่อความวุ่นวายด่าทอและประกาศเป็นศัตรูทำลายทรัพย์สินทางราชการแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมข่มขู่ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานมีแนวโน้มที่ที่จะกระทำความผิดลักษณะเดิมต่อไปอีกซึ่งมีคดีของนายจตุพัฒน์ก่อเหตุดำเนินคดีอีกสิบสองคดีและหากผู้ต้องหาที่สองที่สามขอปล่อยตัวชั่วคราว พนักงานสอบสวนขอคัดค้านเนื่องเกรงว่าจะหลบหนีแล้วไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานประกอบกับผู้ต้องหาทั้งสองมีพฤติการที่กระทำความผิดโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองอันก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติในลักษณะเดียวกันโดยศาลก็อนุญาตให้ฝากขังได้ต่อมาภายหลังผู้ต้องหายื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยพิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้ต้องหาที่หนึ่งถูกดำเนินคดีในลักษณะเดียวกันอีกจำนวนมากทั้งเมื่อได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากศาลโดยศาลได้กำหนดเงื่อนไขห้ามผู้ต้องหาที่หนึ่งไปทำการลักษณะเดียวกับที่ถูกกล่าวหาหรือก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองโดยผู้ต้องหาที่หนึ่งมิได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขจนพนักงานสอบสวนได้มีหนังสือเพื่อขอให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาที่หนึ่งที่ได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวของศาลนี้ไป กรณีมีเหตุเชื่อว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาที่หนึ่งจะมีเหตุหลบหนีหรือไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นอีกจึงไม่สมควรอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาที่หนึ่งให้ยกคำร้องส่วนผู้ต้องหาที่สองและสามศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวโดยกำหนดเงื่อนไขห้ามผู้ต้องหากระทำการยุยงปลุกปั่นหรือก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่นก็เป็นอันว่าไผ่ดาวดินนั้น นอนคุกยาวครับ